สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน สบายดียามแลงๆบ่าย 3ต่อบ่าย 4นะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย แดดคือเก่า ยามเช้าน่ะคือแน่ครึ้มแน่ ยามเช้าบัดไปซื้อเครื่องซื้อของ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจนรอบบ่ายจึงได้มาเฮ็ด เคยถามว่าโอ้ข้างโอ้ข้างโอยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนใจสิขาดพุ่นนะ ลงมาเลยได้เถื่อหนึ่ง ลงมากินน้ำลงมาเสาหายใจ โอ้ความมันแดดมันฮ้อนภาพก็จะบ่งาม ดำปื้อๆ กล่องสะ แพงก็สู้แดดบ่ไหว เที่ยงเคยเถา ใกล้สิสมบูรณ์เลยพี่น้อง <laughs> นอนตากฝนมาหลายปีแล้ววะ หากสิได้เปลี่ยน มานอนนากับอีหลาเทียบแต่ฮุบฮุบเจนั่นฮุบเจนี่น้ำหัวลกแล้วก็เอากระซ้ำมาตรงเอาขุมาตรง เถื่อกับพ้นสาดป๊บอีก บัดนี้ได้สังกะสีใหม่เลยได้แต่อันเที่ยง โตหลังใหญ่นี่พี่น้องแต่ว่าทั้งเฮือนครัวนี่บ่ได้ ถ้าเอางบเถื่อหนาเถื่อในก่อน ปีนี้เอาโตซีนอนไปก่อน เถื่อหนาเถื่อในปีหน้าปีในจังว่ากันใหม่เด้อผู้ให้มันเป็นโป่งนั่นนี่แหละ ให้มันเป็นโป่งก็ปูกงป่งแบบนี้ละผู้ มองมีมองมีมองนอนเผาเขา นี่ เรือนครัวนี่ให้มันหัวไปก่อนพี่น้องเลย หางบได้จังค่อยว่ากัน เฮ็ดไปทีละหน่อย นี่ โอ้โหจะปูจงปงอยู่ หัวเบิดแถวนี่นะ หัวลงใส่เตา นี่ เรือนครัว มันอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันก็หัวลงมาอยู่เลย แถวนี่นะเปียกเบิดตอนฝนมา แต่ว่าเฮาก็อยู่ลบๆซ่อนๆอดเอาเนาะพี่น้อง ฮุบหันฮุบนี่ก็อย่ามันอดเอา มีงบคอยเฮ็ดคอยทำไปทีละหน่อยละหน่อย เดินเถื่อละก้าว ส่ำกำลังทรัพย์เจ้าของพี่น้อง มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น เถียงนาน้อยสาวแพงก็มีหอยทะเลพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา มีหอยทะเล มีต้นไม้พอกอากาศอีก ซื้อสังกะสีนี่ก็เบิด 3-4 พันพุ้นได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่ทันมุงแล้ว โอ้
ได้แต่หลังใหญ่เฮาก็หยุดก่อน
หลายหลายหยอกหลายอย่างเราก็เรียกเว้ย เอาเถอะ
จนไม้ดอกไปนำบ่เฮ้ย
กระดอกแหลนั่นนะ
ฮะ
ไม่ไป
ปวกขึ้นอยู่ ปวกขึ้นอยู่บ่
มันสาดน้ำหมด
ปวกขึ้นอยู่
ปวกบ่มีปวกนะ โอ้ย ปวกใส่ศีรษะคือฮอดกับฮอด มันไปอยู่ได้เทิงหลังคา
นี่เด้ น้ำพ่นหัวใส่แล้วกระดอกไปนำ
ปวก อันนี้ต้นเสาน่ะบ่ว่า
โอ้ อย่าเฮ็ดให้มันหัวเด้อ ของใหม่เด้อนี่ ของใหม่ได้ อย่าเฮ็ดมันหัวได้
ไม่ก็ไม่แต่สังกะสีฮู้ก็ฮู้ใหม่
อย่าตอก ตอกให้มันทะลุแล้วอย่าไปถอดได้ อย่าไปถอดได้ ถอดเลยมันหัวได้นี่นะ แบบพิถีพิถันเด้อ เคยเฒ่า เฮ็ดนั่น
ตอกตะปูแล้วมันก็บ่เนียนคือยิงน็อตฝีมือ
อย่าว่านะ ยิงน็อตก็ยังหัว เฮือนครัว เฮือนครัว
เฮือนครัวน่ะมีแต่ตะปูล้วนๆ
ตะปูบ่
โอ้ย
ของมันใหม่เนาะ
ตอกก็ตอกไม้ยังนอกแก่นเหลือง ดอนเป้งเป้ง โอ้โห ก็ทรมาน
โอ้ย ไคแน่พี่น้องเอ้ย ได้หลังคาใหม่ให้อันสามีเลย ได้หลังคาใหม่ให้อีหลาแล้ว อีหลาสิบ่ได้ฮุบได้หอบแล้วบัดนี้ กี้ฮุบหอบกับพ่อนอนนาก็ได้ อีแล้วนี่ก็พากันแอ้มเฮ็ดใหม่ ปีนี้มาเฮ็ดอีกแหละ เอาเถียงหลังเก่าบ่แล้วจักเทื่อ แต่ว่าสร้างเฮานี่สิเอาสังกะสีเก่าได้พี่น้องเอ้ยใส่นะ มันหางบได้จังเปลี่ยนใหม่ค่ะ มันหัวแฮงกะ นี่ เฮาเอาสังกะสีเก่านี่ลงมาพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็ซื้อแนวอันยานี่ ยาสังกะสีนี่มาติดแบบนี้แหละ นี่ เบิดเกาะหนึ่งยังบ่พอนี่ นี่ เฮาก็ติดแบบนี้ แปะแบบนี้ไป นี่ บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้จักปี แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่เนาะพี่น้องมีแนวติดแนวจอด เฮาหมั่งเอาอันหลังเก่านะสิมาใส่สางบัดนี้ ก็อยู่ไปพังไปนี่แหละคัน มันบ่ดีเฮาหาเงินหาหยังได้ โฮมไว้เทื่อละนิดละหน่อยเฮาจังเปลี่ยนคือแบบนี้แหละเถียงนี่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก ปีก่อนน่ะก็เฮ็ด หาก็ครบรอบปีนี้มาเฮ็ดอีกแหละ แต่ว่าเถียงนี่ก็หลายปีเลยเนาะสังกะสีก็รุ่นเก่าก็หลายปีเลยแต่ว่าช่วงเฮาเฮ็ดปีแล้วนี่ช่วงมันถือตัวไผ่ใหม่ค่ะ เฮาเฮ็ดเสาะห้องหนึ่งค่ะนะห้องหนึ่งไผ่ใหม่นะพี่น้อง ห้องหนึ่งเฮาสร้างใหม่ปีแล้วนี่ อันนี้เป็นบ่อนอยู่อาศัยเป็นบ่อนพัก เศร้าพี่น้องเอ้ยยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮาก็ต้องได้นอนเผาเด้เฮ็ดนาก็ได้ นอนเผาสิ่งเผาของ เผารถเผาหยังแล้วเนาะยามไร่ยามนาบัดเอารถเอาหยังมาอยู่มานอน เผาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหล้วเนาะจังว่า ได้เฮือนอันได้เถียงดีแล้วก็โอเคอยู่บัดนี้ก็สิไคแน่ เหลือแต่เฮือนครัวนั่นแหละยัง ทนไปก่อนลำบากไปก่อน มันหัวกะยามัน เอาทีละเล็กละหน่อยนี่สังกะสีก็สิจอดเอาจนเบิด เอาจนเบิดทุกแผ่น โอ้ยพี่น้องก็เบิ่งแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ พอได้มีรายได้นี่ พอได้สังกะสีใหม่เนี่ย นี่ สิจอดเอาจนเบิดนี่แหละ นี่ก็รายเดือนรายดาวเลยพี่น้องเอ้ยขอเงิน YouTube นี่ <laughs> บ่ได้ใส่ที่18เดือนเลยได้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ได้แต่เติมเน็ตพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่มีรายได้ เฮ็ดหยังสร้างหยังก็บ่ได้จ้างอันหลายดอกมีแต่ผัวเฮ็ดให้ ถ้าแม่นว่าไปจ้างสร้างแฮงบ่ได้หยังซ้ำ มีแต่จ้างเพื่อนมาซอย จับซอยย่อซอย ตอกซอยหามซอยกันหั้นนะ คันเคยเฒ่าสิเฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่ได้เนาะ
ต้องไปงัดอยู่ล่าง นี่จะปีนตอกตอนนั้น
อ่ะ สาว แพงก็สิเดินทางไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้อง ผู้ไฮ่นาป่าถางกะแปนแล้วบาดนี้ สาว แพงได้ตัดนี่ โอ้ย ตัดหญ้าจนเจ็บบ่าพี่น้องเอ้ย ผู้แนมไปอันหญ้าแต่ตาย มีแต่สาว แพงตัด แปนไว้แล้วบาดนี้ โอ้ ต้นไม้ใบหญ้า โอ้ สาว แพงถางอันนั้นก็ได้ ถางอยู่อันแคมห้วยแน่ แล้วก็คันนาก็มีแต่หญ้า ถางแปนเบิดเลย ยังผู้ ยังดอนน่ะบัดนี้ผู้ ดอนน่ะผู้ อู้ ยังเต็มคัน มื้อนี้นั่นบ่ได้เอาเครื่องตัดมา พังเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นจั่งสิมาจัดการมันแต่เช้า ไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้อง เอาเถ้าเมือลาบมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เพื่อพ้อกันคลิปหน้า สบายดี สบายดี นี่ สวิงสิเตรียมไปเอาเถ้ามาลาบกินแลง